นิยาย เรื่อง เพียงรักนี้ที่คุณไม่เห็นค่า คำโปรย เขาเข้ามาดูแลชีวิตของเธอ ทำให้เธอมีความรู้สึกดีๆกับเขา แต่หลังจากที่ธีรวัฒน์ได้เป็นเจ้าของร่างกายของก้านแก้ว เขาก็เปลี่ยนไปไม่มีอะไรเหมือนเดิม ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เธอรู้ว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนอยู่ บางอย่างที่ทำให้เขาและเธอห่างไกลกันออกไปทุกที ก้านแก้วเสียใจมาก จึงตัดสินใจลาออกจากบริษัท หนีไปให้ไกลจากคนใจร้าย เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนที่หนึ่ง สาวน้อยสู้ชีวิต การออกจากมหาวิทยาลัยกลางคัน เนื่องจากขาดแคลนทุนการศึกษา เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับก้านแก้ว เธอพยายามมุ่งมั่นตั้งใจเรียนมาโดยตลอด ตั้งแต่เล็กจนโต โดยหวังว่าหลังเรียนจบเธอจะได้อนาคตที่สดใสเหมือนกับคนอื่นๆ แต่แล้วเรื่องเงินก็ทำให้การเรียนของเธอต้องสะดุด สุดท้ายหญิงสาวก็จำเป็นต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย และเลือกที่จะทำงานหาเงินเลี้ยงชีพแทน ช่วงแรกก้านแก้วก็กังวลว่าสิ่งที่เธอตัดสินใจ จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเธอหรือไม่ แต่ก็ไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องเดินออกจากมหาวิทยาลัยทั้งน้ำตา เพราะเธอไม่มีเงินค่าเทอม แม้ว่าเธอจะเรียนเก่งมากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยได้รับเลือกให้เป็นคนที่ได้รับทุนการศึกษา ก้านแก้วพยายามดิ้นรนแล้ว แต่มันก็เปล่าประโยชน์ สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจพักการเรียนและเริ่มหางานทำ หญิงสาวเดินมาตามทาง มองเข้าไปในร้านอาหาร เห็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นกำลังนั่งพูดคุยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ความจริงเธอเองก็มีพ่อแม่ แต่ทั้งสองมักทะเลาะมีปัญหากันบ่อยครั้ง การทะเลาะระหว่างพ่อแม่ไม่เพียงแค่สร้างความเครียด และความกังวลให้กับเธอ ยังส่งผลกระทบอะไรหลายๆอย่างในชีวิต จนทำให้เธอต้องตัดสินใจแยกออกมาอยู่เพียงลำพัง ด้วยความที่พ่อเป็นคนเจ้าชู้มาก จึงมักจะมีผู้หญิงไปทั่ว ในขณะที่แม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินส่งหนี้นอกระบบ ทั้งสองทะเลาะกันเพราะพ่อไม่ยอมทำงาน คอยรักเล็กขโมยน้อย ทำให้แม่นั้นโมโหถึงขั้นลงไม้ลงมือในบางครั้ง สภาพครอบครัวที่ย่ำแย่ทำให้หญิงสาวทนอยู่ที่นั่นไม่ได้ ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจตัดขาดจากพ่อแม่และก้าวเดินออกมา แต่ถึงแม้เธอจะอยู่ที่นั่นเธอก็ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่เลย ทั้งสองสนใจแต่ปัญหาของตัวเอง ไม่เคยสนใจว่าเธอจะอยู่ยังไง จะมีเงินใช้ไหม จะมีอะไรกินหรือเปล่า พ่อกับแม่เอาแต่ทะเลาะกันต่อหน้าเธอ โดยไม่สนใจเลยว่าลูกจะรู้สึกอย่างไร ก้านแก้วรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องทนเห็นภาพเดิมๆ ภาพที่พ่อแม่ทะเลาะกัน ภาพที่พ่อพยายามขโมยเงินที่แม่เก็บเอาไว้ ภาพที่แม่ลงไม้ลงมือกับพ่อและผู้หญิงที่พ่อพาเข้าบ้าน พ่อกับแม่มักจะทำอะไรไม่คิด มีพฤติกรรมที่ไม่ดี แต่เธอก็ไม่เคยซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้น เธอรู้จักแยกแยะความดีความชั่วตั้งแต่เด็ก อาจเป็นเพราะคำสั่งสอนของยาย ทำให้เธอนั้นสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ หลังจากจบมหาวิทยาลัย เพราะไม่สามารถแบกรับค่าเทอมเอาไว้ได้ หญิงสาวก็เริ่มหางานทำ แต่ด้วยความที่เธอมีวุฒิแค่มัธยมศึกษาตอนปลาย จึงมีข้อจำกัดมากมาย ก้านแก้วตัดสินใจมาสมัครงานที่ร้านอาหารใกล้หอพัก เพราะเธอต้องการประหยัดค่าเดินทาง และประหยัดค่าอาหารในแต่ละวัน หากเธออยู่ใกล้ๆหอพัก นอกจากเธอจะเดินไปทำงานได้แล้ว เธอยังสามารถกลับมากินข้าวที่หอได้อีกด้วย หญิงสาววางแผนชีวิตอย่างรัดกุม ตอนนี้เธอตัวคนเดียว ไม่มีอนาคต ไม่มีเงิน หากเธอมัวแต่นั่งรอโชคชะตา ชีวิตของเธอก็อาจจะแย่ไปกว่านี้ ด้วยความที่ก้านแก้วเป็นคนขยันและมุ่งมั่นในการทำงาน ทำให้เจ้าของร้านนั้นเอ็นดูเธอเป็นอย่างมาก แต่การที่ได้รับความเอ็นดูจากเจ้าของร้านมากเกินไป ก็ทำให้เธอนั้นถูกเพื่อนร่วมงานอิจฉา แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเอง ก้านแก้วไม่เคยถูกลูกค้าตำหนิเลยสักครั้ง เวลาเธอทำงานและให้บริการ เธอมักจะยิ้มแย้มเสมอ และใช้น้ำเสียงที่สุภาพอ่อนโยน ทำให้เธอนั้นได้รับทิปจากลูกค้าเป็นประจำ ด้วยใบหน้าที่สวยงามและรอยยิ้มหวานพิมพ์ใจ ทำให้ลูกค้าผู้ชายมาติดพัน แต่หญิงสาวก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรัก เพราะลำพังแค่ต้องดิ้นรนสู้ชีวิต เธอก็เหนื่อยมากพอแล้ว เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่คิดจะดึงใครเข้ามาเป็นภาระ และไม่เคยคิดจะเข้าไปเป็นภาระในชีวิตของใครด้วย หญิงสาวมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง การทำงานในร้านอาหารทำให้ก้านแก้วได้พัฒนาทักษะการสื่อสาร เพราะแถวนี้มีชาวต่างชาติมากมาย ทำให้เธอได้เรียนรู้เรื่องภาษา ก้านแก้วเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง อาจเพราะสภาพครอบครัวที่หล่อหลอมให้เธอเป็นแบบนั้น ทำให้เธอไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่ค่อยพูดกับใคร แต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่เธอต้องออกมาสู้ชีวิตเพียงลำพัง เธอก็จำเป็นต้องเอาตัวรอด ถ้ายังมัวแต่อายเธอก็จะอดตาย แก้ว เดี๋ยวเย็นนี้ช่วยล้างจานหน่อยได้ไหม พอดีว่าลูกพี่ไม่ค่อยสบาย หญิงสาวพยักหน้า รู้ทั้งรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ชอบเธอ แต่เธอก็ยินดีจะช่วยเหลือ โดยหวังว่าความดีที่ทำจะช่วยเปลี่ยนความรู้สึกของรุ่นพี่ได้ ขอบคุณมากเลยนะแก้ว ไม่มีใครยอมช่วยพี่เลยนอกจากแก้ว หญิงสาวรู้สึกซึ้งใจ ทั้งๆที่เธอเคยพูดจาไม่ดีใส่ แต่ก้านแก้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ พี่แดงรีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวแก้วจัดการเอง ก้านแก้วไม่ได้ถือสา ต่อให้ใครจะกลั่นแกล้งรังแก เธอก็ไม่ได้โกรธไม่เกลียด ถ้าคนเหล่านั้นเข้ามาพูดคุยด้วย เธอก็จะคุยปกติไม่มึนตึงใส่ อีกอย่างเธอไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น ด้วยความที่อยู่ตัวคนเดียว เธอจึงไม่อยากสร้างศัตรู ขอบคุณอีกครั้งนะแก้ว เอาไว้วันหลังพี่จะช่วยงานแก้วตอบแทนก็แล้วกัน ค่ะ พี่แดง หญิงสาวรู้ดีว่าอีกฝ่ายมีลูกเล็กที่เรียนอยู่ชั้นอนุบาล ได้ยินว่าลูกของพี่แดงสุขภาพไม่ค่อยดี เพราะมีโรคประจำตัว ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย ไม่แปลกที่เด็กน้อยจะป่วยกระทันหัน หลังปิดร้านก้านแก้วก็ยังอยู่ล้างจาน ในขณะที่เจ้าของร้านกำลังนับเงินอยู่ที่โต๊ะ หญิงวัยกลางคนชำเลืองมองหญิงสาว หลังจากที่ก้านแก้วล้างจานเสร็จเธอก็เรียกให้เข้าไปหา อ่ะ พี่ให้ เจ้าของร้านส่งเงินให้ก้านแก้ว ตอบแทนที่เธออุตส่าห์อยู่ช่วยงาน ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแมว รับไปเถอะ พี่จะใช้งานฟรีๆได้ยังไง หญิงวัยกลางคนแค่อยากให้ อยากตอบแทนก้านแก้วที่ขยันขันแข็ง เห็นแก่ผลประโยชน์ของร้านมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว ใครให้ทำอะไรก้านแก้วก็ไม่เคยเกี่ยง รู้ทั้งรู้ว่าโดนพนักงานคนอื่นหลอกใช้ แต่ก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือ ตอนแรกเธอก็สงสัยว่าก้านแก้วโง่หรือเปล่า แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าหญิงสาวไม่ได้โง่เลยสักนิด แค่เป็นคนดีเกินไปก็เท่านั้น พี่อยากเตือนอะไรเราสักหน่อย ทำดีก็ต้องทำให้ถูกคน เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นความดีเราเข้าใจไหม ก้านแก้วพยักหน้า เธอรู้อยู่แล้วว่าความดีของเธอมันไม่มีประโยชน์สำหรับคนบางคน แต่เธอก็ยังยืนหยัดที่จะทำดีต่อไป แม้ว่าจะโดนเอาเปรียบก็ตาม ตอนที่สอง เจอกันครั้งแรก ธีรวัฒน์เป็นเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดกลางแห่งหนึ่ง เขาต้องพบปะลูกค้ามากมาย และทุกๆครั้งที่พูดคุยกันเสร็จสิ้น เขาก็มักจะพาลูกค้ามาเลี้ยงอาหารที่ร้านประจำของเขา ร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในย่านที่ไม่ไกลจากบริษัท และมีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารที่อร่อย และราคาประหยัด แม้จะไม่ใช่ร้านหรูหรา แต่คุณภาพของอาหารก็เทียบเท่ากับภัตตาคารเลยทีเดียว ด้วยความที่ธีรวัฒน์ไม่ใช่คนติดหรู แม้เขาจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่เขาก็รู้จักใช้เงิน ไม่เคยสุรุ่ยสุร่าย เขาจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อเขาได้รับผลลัพธ์ที่คุ้มค่าเท่านั้น ไม่ใช่จ่ายเพียงเพราะว่าของสิ่งนั้นราคาแพงสมฐานะ ร้านนี้อร่อยมากครับ ผมรับประกันเลย ธีรวัฒน์เอ่ยขึ้น เขาเชื่อว่าใครก็ตามที่มาร้านนี้จะต้องประทับใจอย่างแน่นอน คุณธีรวัฒน์รับประกันขนาดนี้ แสดงว่าต้องอร่อยสมคำร่ำลือแน่ๆครับ ลูกค้าของชายหนุ่มรู้สึกประทับใจกับบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเองของร้าน ตั้งแต่การตกแต่งที่เรียบง่ายและมีเสน่ห์ ไปจนถึงการบริการที่สุภาพและเอาใจใส่ พนักงานที่ร้านนี้มักจะคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเมนู และตอบคำถามของลูกค้าอย่างเต็มใจ ทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษทุกครั้งที่มาเยือน อยากจะกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง วันนี้ชายหนุ่มอาสาเป็นเจ้ามือ ลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณทั้งนั้น พวกเขาเป็นนักธุรกิจ และเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แต่กลับไว้วางใจให้บริษัทเล็กๆของเขาดูแลเรื่องการก่อสร้างให้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเลี้ยงต้อนรับอย่างเต็มที่ ให้สมกับที่ทุกคนไว้วางใจ และเชื่อมั่นในบริษัทของเขา รับอะไรดีคะคุณลูกค้า ชายหนุ่มกำลังก้มหน้าอ่านเมนู แต่เมื่อเขาได้ยินเสียงหวานที่ไม่คุ้นหูจึงรีบเงยหน้าขึ้นมาทันที ก้านแก้วสบสายตาชายหนุ่มก่อนยิ้มบางๆ แม้ว่าธีรวัฒน์จะเป็นลูกค้าประจำที่นี่ แต่เขาไม่เคยเจอก้านแก้วมาก่อน ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นพนักงานใหม่ เพิ่งมาใหม่หรอ ใช่ค่ะ หญิงสาวเอ่ยตอบพร้อมรอยยิ้ม ปกติก็สวยอยู่แล้ว แต่พอเธอยิ้มก็ทำให้ดวงตาชายหนุ่มนั้นพร่าเรือนไปชั่วขณะ คุณลูกค้าจะสั่งอะไรก็เขียนไว้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูแลลูกค้าโต๊ะอื่นสักครู่ค่ะ ชายหนุ่มไม่สามารถละสายตาจากหญิงสาวได้ เธอดูโดดเด่นกว่าใคร ไม่ใช่แค่ใบหน้าที่หมดจด แม้แต่รูปร่างของเธอก็ยังดูมีเสน่ห์น่ามอง ท่าทางและการแสดงออกของเธอดูน่าหลงไหล จนชายหนุ่มไม่สามารถละสายตาได้ แม้ว่าเขาจะคุยอยู่กับลูกค้า แต่สายตาของเขากลับชำเลืองมองไปทางก้านแก้ว มองไม่วางตาเลยนะครับ คุณธีรวัฒน์สนใจเหรอครับ ลูกค้าหนุ่มเอ่ยถาม เมื่อเห็นว่าธีรวัฒน์จับจ้อง หญิงสาวคนนั้นไม่ยอมละสายตา ชายหนุ่มถูกทักแต่เขาก็ไม่ได้เขินอาย เพียงแค่ยิ้มบางๆเท่านั้น ผมมีภรรยาแล้วครับ ชายหนุ่มต้องการสื่อเป็นนัยๆว่าเขาไม่มีทางสนใจผู้หญิงคนอื่น เพราะเขามีภรรยาอยู่แล้ว แต่ความจริงเขาสนใจผู้หญิงคนนี้มาก ถึงขนาดที่ว่าอาหารบนโต๊ะก็ยังไม่น่าสนใจเท่าเธอ ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังจ้องมอง ก้านแก้วก็ส่งยิ้มมาที่เขา ยิ้มที่ทำให้ลมหายใจของเขาสะดุด มองขนาดนี้ระวังเธอจะรู้ตัวนะครับ ลูกค้ายังคงเอ่ยแซวต่อ เขาไม่ได้สนใจว่าธีรวัฒน์จะมีภรรยาหรือแล้วหรือไม่ เพราะพวกเขาทุกคนในที่นี้ก็ไม่ได้รักและซื่อสัตย์ต่อภรรยาสักเท่าไหร่ บางคนมีบ้านเล็กบ้านน้อย บางคนก็ออกไปหาเศษหาเลยนอกบ้าน เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ ทุกการเคลื่อนไหวของก้านแก้วเหมือนจะดึงดูดสายตาของเขาเรื่อยๆ ขณะที่ธีรวัฒน์พยายามจะสนทนากับลูกค้า สายตาของเขากลับถูกดึงดูดไปที่ก้านแก้วตลอดเวลา ถ้าชอบก็จีบสิครับ พวกผมไม่บอกใครหรอก ลูกค้าสังเกตเห็นถึงความสนใจที่ธีรวัฒน์มีต่อก้านแก้ว พวกเขาจึงเริ่มเอ่ยแซวด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเบาๆ ไว้เราคุยเรื่องงานกันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ เพราะคุณธีรวัฒน์ดูไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่ หนึ่งในลูกค้าเอ่ยแซวทำให้ธีรวัฒน์รีบดึงสายตากลับมาทันที ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนกันแล้ว ชายหนุ่มเพิ่งรู้ตัวว่าเขาสนใจหญิงสาวมาก ถึงขั้นละเลยเรื่องงาน ปล่อยให้ลูกค้าพูดฝ่ายเดียว ในขณะที่เขานั้นเอาแต่จ้องมองเธอ ก้านแก้วไม่ได้สังเกตว่าธีรวัฒน์มองเธอ แต่เมื่อเธอได้ยินเสียงแซว เธอก็หันมามองทางชายหนุ่มและยิ้มให้เขา หญิงสาวกำลังโปรยเสน่ห์โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัว ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ได้รับความสนใจจากสายตาเพศตรงข้าม ด้วยเหตุนี้ทำให้พนักงานสาวหลายๆคนในร้าน จึงรู้สึกอิจฉาและเกลียดชังเธอ แต่เป็นเพราะก้านแก้วคือคนโปรดของเจ้าของ จึงไม่มีใครกล้ากลั่นแกล้งรังแก ได้แต่จับกุมนินทาไปวันๆ ส่งยิ้มให้ผู้ชายไปทั่ว พนักงานสาวเอ่ยขึ้นพลางเบะปาก เธอรู้สึกอิจฉาในความสวยของก้านแก้ว และไม่ชอบใจที่ผู้ชายที่เธอหมายปองกำลังให้ความสนใจกับหญิงสาวอยู่ ถ้าแกมัวแต่ช้า เดี๋ยวยายแก้วก็คาบไปกินหรอก พนักงานสาวแอบชอบเชฟหนุ่มมานาน แต่เธอไม่กล้าสารภาพความในใจ ได้แต่แอบมองมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ก้านแก้วเข้ามาสมัครงาน เธอสังเกตว่าเชฟหนุ่มดูสนใจอีกฝ่ายเป็นอย่างมาก จึงทำให้เธอรู้สึกร้อนรนกระวนกระวาย ไม่มีทางหรอก ฉันไม่มีทางปล่อยให้เชฟเป็นของยายนั่นเด็ดขาด ถ้าเชฟเขาชอบ แกจะทำอะไรได้ หญิงสาวตวัดสายตาใส่เพื่อน ถึงเธอจะไม่มีสิทธิ์ แต่เธอก็จะขัดขวางให้ถึงที่สุด ฉันยังไม่รู้หรอกว่าจะทำยังไง แต่ฉันจะไม่มีทางยอมให้ยายแก้วได้คบกับเชฟ ก้านแก้วกำลังเดินตรงมาทางนี้ แต่อีกฝ่ายก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเจ้าของร้านกำลังมองอยู่ เธอได้แต่เก็บความคับแค้นใจเอาไว้ รอวันที่จะเล่นงาน ตอนที่สาม อยากเจอ ธีรวัฒน์รู้สึกประทับใจในตัวก้านแก้วมาก เธอดูกระตือรือร้น ขยันขันแข็งคล่องแคล่ว จริงจังกับการทำงาน ในขณะที่พนักงานคนอื่นๆมักจะจับกลุ่มคุย จนแทบจะไม่สนใจลูกค้าเลย ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ ไว้เจอกันอาทิตย์หน้า หลังส่งลูกค้ากลับจนหมดแล้ว ชายหนุ่มก็เรียกหญิงสาวมาพบ เพื่อที่จะขอบคุณสำหรับการบริการที่ดีที่เธอได้มอบให้ ขอบคุณนะครับที่ช่วยดูแลผมและลูกค้าของผม ก้านแก้วงุนงงเล็กน้อย ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยมีลูกค้าคนไหน เดินมาขอบคุณเธอแบบนี้เลย อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ดูแลใครเป็นพิเศษ เธอทำแบบนี้กับลูกค้าทุกๆคนเป็นปกติ เพราะมันเป็นหน้าที่ของเธอ ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ค่ะ มันเป็นหน้าที่ของพนักงานเสิร์ฟ ไม่มีพนักงานคนไหนดูแลผมดีขนาดนี้มาก่อน ชายหนุ่มยังเคยชื่นชมหญิงสาว ทำให้เธอรู้สึกดีใจที่มีคนเห็นค่าในสิ่งที่ตัวเองทำ รับไปสิ ก้านแก้วมองเงินจำนวนหนึ่งที่ชายหนุ่มส่งให้ แต่เธอเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะจ่ายค่าอาหาร ทั้งๆที่เขาเพิ่งชำระไปเมื่อครู่ จึงรีบท้วงขึ้นมาทันที เมื่อครู่คุณลูกค้าจ่ายค่าอาหารแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่ค่าอาหาร ผมให้คุณ หญิงสาวรู้สึกว่ามันมากเกินไป เงินที่เขาให้มูลค่าเกือบเท่าเงินเดือนของเธอเลยทีเดียว รับไปเถอะผมอยากให้ คุณบริการดีมาก ดูแลลูกค้าผมทำให้เขาประทับใจ ชายหนุ่มชื่นชมและขอบคุณที่เธอได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ตอนแรกหญิงสาวไม่กล้ารับ เพราะมันมากเกินไป แต่ชายหนุ่มยังยัดเงินใส่กระเป๋าเสื้อเธออย่างถือวิสาสะ ทำให้เธอไม่กล้าปฏิเสธ เก็บเอาไว้นะ ผมให้คุณคนเดียว ก้านแก้วรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งในความมีน้ำใจของชายหนุ่ม เธอได้กล่าวขอบคุณเขาอีกครั้ง และสัญญาว่าจะรักษามาตรฐานการบริการแบบนี้ตลอดไป ธีรวัฒน์ไม่เคยมากินอาหารที่นี่คนเดียว ปกติเขามักจะพาลูกค้ามาเลี้ยง หรือไม่ก็มากับเพื่อนฝูงเสมอ แต่ระยะหลังเขามักจะแวะเวียนมาคนเดียว และเจาะจงให้ก้านแก้วเป็นคนดูแลเขาเท่านั้น ด้วยความที่ชายหนุ่มเป็นลูกค้าประจำ ทำให้เจ้าของร้านนั้นเล็งเห็นถึงความสำคัญของเขา และยอมให้ก้านแก้วไปดูแลชายหนุ่มตามที่ขอ วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ หญิงสาวเอ่ยถามขณะที่กำลังรินน้ำใส่แก้วให้ชายหนุ่ม ธีรวัฒน์พยักหน้า คอยชำเลืองมองเธอเป็นระยะ วันนี้ผมมาคนเดียว เหตุผลที่ทำให้ชายหนุ่มมากินอาหารที่นี่เพียงลำพัง ไม่ใช่เพราะเขาเบื่ออาหารที่บ้าน หรืออยากเปลี่ยนบรรยากาศ แต่เพราะเขาอยากเจอก้านแก้ว จึงได้ตัดสินใจแวะมาที่นี่ในช่วงกลางวัน ปกติตอนอยู่บริษัทเลขาจะเป็นคนจัดการเรื่องมื้อเที่ยง แต่ระยะหลังเขาไม่เคยอยู่กินมื้อเที่ยงที่บริษัทเลย เขาเลือกที่จะออกมากินที่นี่ ออกมาคนเดียวโดยไม่ยอมให้ใครติดตามมาด้วย วันนี้หญิงสาวสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและผ้ากันเปื้อนของร้านอาหาร แม้จะอยู่ในชุดฟอร์ม แต่เธอก็ยังดูดีดูมีเสน่ห์น่ามอง ธีรวัฒน์นั่งอยู่ที่โต๊ะมองเธอด้วยความสนใจ การแก้วไม่รู้ตัวเลยว่าตกเป็นเป้าสายตาของชายหนุ่ม เธอตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของตัวเอง จนไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ หญิงสาวเอ่ยถามก่อนที่ชายหนุ่มจะยิ้มและตอบอย่างสุภาพ มีอะไรอยากแนะนำผมไหมครับ ปกติผมมาที่นี่ทีไรก็กินแต่เมนูเดิมๆ หญิงสาวยิ้มและเริ่มแนะนำเมนูพิเศษของวัน วันนี้มีเมนูพิเศษค่ะ เป็นแกงส้มไข่ปลา ปกติจะเสิร์ฟแบบหม้อไฟ แต่ถ้าคุณลูกค้ากินไม่หมดจะเสิร์ฟเป็นถ้วยให้นะคะ ชายหนุ่มฟังด้วยความสนใจ และตัดสินใจสั่งเมนูอาหารที่หญิงสาวแนะนำ หลังจากที่เธอรับออเดอร์เสร็จ การแก้วก็เดินหายเข้าไปในครัว เพียงครู่เดียวเท่านั้นเธอก็เดินออกมาพร้อมกับอาหารที่ชายหนุ่มสั่ง จะรับอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณลูกค้า ชายหนุ่มส่ายหน้าเบาๆ จริงอยู่ที่เขาอยากให้หญิงสาวอยู่ตรงนี้ แต่เธอก็มีหน้าที่ที่ต้องทำ เขาจึงจำใจปล่อยเธอไปบริการลูกค้าคนอื่นๆ แต่ในระหว่างนั้นเขาก็มองเธอไม่ละสายตา ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้รู้สึกถูกชะตากับหญิงสาวขนาดนี้ เขาไม่อยากคิดอะไรไม่ดี เพราะอายุของเขากับเธอน่าจะห่างกันพอสมควร รับอะไรอีกไหมคะ เห็นคุณลูกค้ามองมาทางนี้ตลอดเลย การแก้วเริ่มสังเกตเห็นว่าชายหนุ่มนั้นคอยชำเลืองมองเธออยู่บ่อยๆ และเข้าใจว่าเขาคงต้องการอะไรสักอย่าง จึงได้รีบเดินเข้ามาหาทันที ผมอยากได้กาแฟสักแก้ว ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ ความจริงธีรวัฒน์อยากให้หญิงสาวนั่งตรงนี้ นั่งข้างๆเขา แต่เขาคงจะทำแบบนั้นไม่ได้ เธอเป็นพนักงานของที่นี่ เขาไม่อยากทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาเจ้าของร้าน ถึงจะเป็นลูกค้าแต่เขาก็ควรจะมีมารยาท กาแฟได้แล้วค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณครับ ชายหนุ่มใช้เวลากินข้าวนานเกือบสองชั่วโมง เขาค่อยๆกินทีละนิดราวกับว่าต้องการถ่วงเวลาให้นานที่สุด ในขณะที่ลูกค้าหลายๆคนเข้ามาและทยอยออกไปจนเกือบหมดแล้ว ธีรวัฒน์ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม สั่งเครื่องดื่มบ้าง สั่งขนมบ้าง จนพนักงานทุกคนต่างพากันสงสัย ว่าทำไมชายหนุ่มถึงไม่อิ่มสักที จะรับอะไรเพิ่มไหมคะคุณลูกค้า การแก้วใส่ใจลูกค้ามาก เห็นว่าอาหารบนโต๊ะของชายหนุ่มหมดเกลี้ยง เธอจึงเดินเข้ามาถามเผื่อว่าเขาอยากได้อะไรเพิ่มเติม แม้ว่าธีรวัฒน์อยากนั่งอยู่ที่นี่นานๆ แต่เขาอิ่มเกินกว่าที่จะสั่งอะไรเพิ่ม ผมคงไม่ใส่อะไรเพิ่มแล้ว คิดเงินเลยก็ได้ พอดีผมต้องรีบกลับไปทำงาน ชายหนุ่มเอ่ยกับหญิงสาว พลางมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน ก้านแก้วเดินมาพร้อมกับบิลใบเสร็จ หลังจากที่ชายหนุ่มเคลียร์ค่าอาหารเรียบร้อย เขาก็ให้ค่าตอบแทนพิเศษเธอ ไม่ต้องให้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะคุณลูกค้า หญิงสาวรู้สึกเกรงใจ พยายามปฏิเสธ เพราะคราวที่แล้วชายหนุ่มให้เธอไปตั้งหลายพัน รับไปเถอะ อย่าปฏิเสธน้ำใจผมเลย ก้านแก้วรู้สึกเกรงใจแต่เธอก็ไม่กล้าเสียมารยาทจึงรับเงินมาถือเอาไว้ธีรวัตรรู้ดีว่าก้านแก้วคิดอะไรอยู่ จึงได้กำชับเสียงเข้ม ผมให้คุณคนเดียวนะ อย่าเอาไปแบ่งใครล่ะ